สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ปุ๊ไลฟ์สไตล์นะคะ จะพามาเฮ็ดส้มเห็ดเนาะค่ะเนาะ พี่ปุ๊อยากลองเบิ่ง อันนี้ก็ครั้งแรก ครั้งแรกเด้อค่ะ ที่พี่ปุ๊สิเฮ็ดแบบว่าห่อเนาะ แต่ปกติก็บ่แม่นถึงกับว่าครั้งแรกเนาะ ก็ขอโทษค่ะที่พูดไปแบบนั้น พี่ปุ๊เคยเฮ็ดแต่แบบว่าเป็นดอกแล้วเนาะ เป็นดอกแล้วก็คั้นๆ ใส่กระปุกเนาะค่ะ อันนี้พี่ปุ๊เอาเห็ดไปลวก ไปลวกแล้วพี่ปุ๊เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ นะคะ ก็ชิ้นบ่ถึงกับว่าละเอียดมากนะคะ เห็ดถุงหนึ่งบ่ถึงกิโลค่ะ เมื่อวานนี่ซื้อมาเนาะ เขาเจ้าว่าก็มันแพงอยู่ช่วงนี้นะ ถุงละ 100 ก็บ่หลายปานใดนะคะ ก็บ่หลายปานใดเนาะ เนี่ยพี่ปุ๊เอามานะคะ เบิ่งส่วนผสมเนาะค่ะ ก็สิมีกระเทียมเนาะ ก็สิมีกระเทียมก็ประมาณนี้เนาะค่ะ กระเทียมพี่ปุ๊โขลกแบบโขลกหยาบนะคะ บ่ได้โขลกละเอียดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีข้าวนะคะ ก็เป็นข้าวกล้อง อันนี้พี่ปุ๊ใส่เป็นข้าวกล้องนะคะ เนี่ย ก็มีเกลือนะคะ มีสามอย่างค่ะ ที่มีข้าว มีเกลือเนาะ แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดเนาะ นี่แหละค่ะ มาเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด ครั้งแรกที่พี่ปุ๊จะห่อแบบนี้ แล้วก็ใส่ถุงมัดเนาะค่ะ มาติดตามไปนำกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน พี่ปุ๊ก็ใส่ทุกอย่างรวมกันเนาะ เกลือก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเฮาก็สิซิมเบิ่งก่อน อย่าเพิ่งไปใส่หลาย ก็บ่ถึงกับว่าแบบว่าครึ่งพูนๆ นะคะ ครึ่งธรรมดาเนาะ พอดีกับช้อน ก็มีเกลือ มีกระเทียม พี่ปุ๊ก็ใส่รวมกันแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊ก็จะขยำเข้ากันเนาะ ค่อยมาเบิ่งนำกันจ้าทุกคน นี่ค่ะทุกคน พี่ปุ๊ก็คั้นแล้วเนาะ ซิมเบิ่งแล้ว ก็พี่ปุ๊ได้เพิ่มเกลืออีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเห็ดมันอาจจะมีน้ำอยู่ในเห็ดนำเนาะค่ะ เพราะว่าถึงสิบีบออกคั้นออก มันก็ยังมีความจืดๆ เนาะ มันจะแบบเวลาเฮาเคี้ยวเข้าไปจั่งซี้ มันยังมีความแบบว่าเป็นน้ำของเห็ดค่ะทุกคน หลังจากที่พี่ปุ๊เนี่ยคั้นได้แล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊สิห่อ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนำกันเนาะ เสียอย่างเดียวพี่ปุ๊บ่มีหมากพริกดิบใส่นำจ้าทุกคน มาเบิ่งนำกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่พี่ปุ๊ห่อเนาะ ก็จะห่อได้มาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ ก็เยอะคือกันนะคะ เห็ด 100 บาทเนาะ ถ้าเวลามันถูกเนี่ย เห็ดโลหนึ่งนี่ได้เยอะมากนะคะ อันนี้เมื่อวานพี่ปุ๊ซื้อบ่ถึงโลจ้ะ อยู่ประมาณจัก 7 ขีดเนาะ 7 ขีด 100 บาท เมื่อวานเนี่ยพี่ปุ๊ได้มาถุงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคน <laughs> พี่ปุ๊เฮ็ดแบบคือแหนมหมูเลย จุใจเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ปุ๊จะห่อไปเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเฮ็ดน้อยมันกินบ่คักค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊จะห่อไปเรื่อยๆ ค่ะ มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ มาเบิ่งตอนสุดท้ายเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สิประมาณนี้ละค่ะ แต่เฮาก็เฮ็ดแน่นๆ แน่เนาะ เฮาก็เฮ็ดแน่นๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้ละค่ะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ปุ๊ห่อไปก่อนเนาะค่ะ ค่อยมาเบิ่งนำกัน นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่พี่ปุ๊ห่อแล้ว ก็จะประมาณนี้ค่ะ ห่ออุปุกอิปิกเลย กินแบบจุใจเลยค่ะ นี่ค่ะ ครั้งแรกเด้อที่พี่ปูห่อแหนมเห็ดแบบเป็นคือใส่ถุงแบบนี้เนาะ ปกติพี่ปูถ้าอยากกินเนาะค่ะ เพราะว่าพี่ปูก็จะคั่นเป็นดอกเนาะ ดอกเห็ดนางฟ้านะ พี่ปูก็จะเอามาล้างอย่างดี ลวก ลวกแล้วก็บีบให้มันแบบสะเด็ดน้ำเลยค่ะทุกคน พี่ปูแต่บ่ได้มาหั่นแบบนี้เนาะ มาครั้งนี้ก็เลยมาลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเนื้อเนาะ กินเนื้อหมูเนื้อหยังเนาะ ก็ว่าไปเนาะค่ะ เป็นแหนมหมูแหนมหยัง <coughs> อันนี้น่ะเป็นแหนมเห็ดแบบสูตรเจได้เลยนะคะเนาะ แค่มีเกลือ เอ้ย สิได้บ่เนาะ มันมีกระเทียมเนาะ พี่ปุ๊ก็ว่าไปอีกแล้วเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดเนาะ นี่แหละค่ะ เนี่ย อันนี้ก็กินได้เนาะ อาจจะเป็นมังสวิรัติก็ได้เนาะค่ะ เนี่ย นี่รอเบิ่ง เดี๋ยวถ้ามันส้มหรือว่าแบบใดเนาะค่ะ ก็พี่ปูสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ว่ามันสิเป็นบ่เนาะ แหนมเห็ดนี่เนาะนะทุกคน เนี่ยก็จะได้ 14 ห่อจ้ะ พี่ปูนับแล้วได้ 14 ห่อนะคะ เนี่ย ใส่หมากพริกนำค่ะ มันมีเม็ดใหญ่ๆ พี่ปูสิทิ้งไว้แบบนี้เนาะ ประมาณมื้อหนึ่งก็คือมื้อนี้ มื้ออื่นมาพี่ปูจะเอาเข้าตู้เย็นไว้ เพราะว่าอากาศมันร้อนอยู่นะคะทุกคนเนาะ ถ้าร้อน ถ้าเอาไว้นานเกินไป มันเห็ดจั่งใดมันก็สุกอยู่แล้วเนาะค่ะ มันบ่คือเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไอ้พวกเนื้อวัวเนื้ออีหยังเนาะ เป็นแหนมประเภทนั้นนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้พี่ปูก็คือสิขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้ให้พี่ปูมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ว่าเวลามันเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวพี่ปูสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกค่ะ คลิปนี้พี่ปูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พี่ปุ๊ด้วยนะคะ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ